ต่อไปเป็นรูปแบบคำถาม reading comprehension รูปแบบที่ 2 นะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นประโยคสั้นๆนะครับในข้อ 8 นะครับรูปความ passage บอกว่า The current position future rate of development of the fast breeder reactor <coughs> in Europe has recently been reassessed ยากนิดหน่อยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง The current position futures rate of development of the fast breeder reactor in Europe has recently been reassessed. เมื่อท่านเจอคำเนื้อความที่ค่อนข้างยากอย่างนี้ก็ประการแรกก็ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าไปตกอกตกใจกับมันทำตามที่ผมเคยแนะนำไว้ว่าให้ซอยย่อยออกมานะครับ โอเค เริ่มตั้งแต่ the current position of future rate อ่ะ แค่นี้ก่อน อีกครั้งหนึ่งนะครับ the current position of future rate กำลังพูดถึงนะครับตำแหน่งนะครับปัจจุบันนะครับของอัตราพัฒนาการในอนาคตอ่ะผมเลยมาจนถึง of development อีกครั้งหนึ่งนะครับ current นะครับแปลว่าในปัจจุบันนะครับ position นะครับแปลว่าตำแหน่งนะครับ future rate of development อัตราพัฒนาการนะครับที่จะมีมาในอนาคต เห็นไหมฮะ ฟังดูจะสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งให้สติดีให้ดีนะครับ คือกำลังพูดถึงว่าในปัจจุบันนี้นะครับอัตราหรือตำแหน่งของอัตรานะครับพัฒนาการในอนาคต แค่นี้ก่อนนะอนาคตในเรื่องใด of the fast breeder reactor นะครับ fast breeder แปลว่าการมีบุตรเร็วนะครับ reactor ก็คือผู้ที่ตอบรับหรือผู้ที่ตอบสนองนะครับ เพราะฉะนั้นของนะครับผู้ที่ตอบรับนะครับการมีบุตรเร็วนะครับ in Europe อ่ะในประเทศในยุโรปนะครับ has recently been reassessed นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับได้รับการตัดสินใจแล้วเห็นไหมครับตัวที่ยากก็คือ reassess เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ท่านยังไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะครับครับบางครั้งก็อาจจะต้องใช้คาดเดานะฮะไม่ใช่ว่าเดานะฮะ reassess ก็คือได้ข้อยุติได้ข้อสรุปหรือได้การตัดสินใจแล้วก็คือว่าจะตกลงที่จะมีการตกลงใจที่จะมีการมีบุตรเร็วขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของคำถามนะครับ What is the main topic of the passage? อีกครั้งหนึ่งนะครับ What is the main topic of the passage? อะไรคือหัวข้อสำคัญของเรื่องนี้หรือข้อความที่ให้มานะครับ อันแรก the future of Europe นะครับ อนาคตของยุโรปอ่ะ อย่างนี้ถือว่ากว้างไป อันที่สอง rate of development of fast breeder อีกครั้งหนึ่งนะครับ rate of development of fast breeder นะครับบอกว่าอัตราพัฒนาการการมีบุตรเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังถือว่าพูดลอยๆ ก็ยังไม่ค่อยไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรนะครับ อันที่ 3 the decision of fast breeder reactor becomes on rate developing นะครับ บอกว่าการตัดสินใจที่จะมีบุตรเร็วนะครับ ของคนที่ตอบสนองในเรื่องนี้อ่ะฟังดูยากนิดหน่อยเอาใหม่ คนที่ตอบรับการตัดสินใจที่จะมีบุตรเร็วนะครับเริ่มมีพัฒนาการมากขึ้นอ่ะข้อนี้น่าสนใจก็คือพูดชัดเจนนะครับและสุดท้าย the Europe อ่ะผมต้องขออนุญาตตัดคำว่า the ออกไปนะครับ Europe has been recessed นะครับ ยุโรปได้ตัดสินใจแล้วหรือได้ตัดสินใจนะครับ ซึ่งก็ถือว่ากว้างคุณตัดสินใจเรื่องอะไรก็ไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ ขอท่านลองค่อยๆ เปิดฟังดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมยกตัวอย่างที่ยากๆขึ้นมาเพื่อที่ว่าในเวลาที่มีคำถามที่ยากเนี่ยนะครับ ท่านจะได้มีแนวทางว่าควรจะทำอย่างไรนะครับเอาละนะสำหรับในข้อนี้ก็ขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ขอโทษด้วยที่เอกสารต่างๆ ยังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะแล้วผมก็มีเทคนิคไม่ค่อยพอที่จะทำคลิปต่างๆให้ชัดเจนด้วยกว่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ